สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ สู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นของเทียบชนเด่นบนนะคะ สูตรแรกเดินมาแล้ว ก่อนนะสามงวดนะคะ แล้วก็มาเริ่มชนงวดที่สี่นะคะ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะ ก่อนจะมาดูนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแอดย่อให้นิดนึงนะคะ คำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel ค่ะ อ่ะ มาดูของงวดแรกสูตรที่หนึ่งก่อนนะคะ ชนที่เลขศูนย์นะคะ ได้แปดเก้าศูนย์ออกหกศูนย์หก เข้าที่เลขศูนย์หลักสิบนะคะ เอามาดูงวดที่สองนะคะ ได้ศูนย์หนึ่งสองออกหกหกสองเข้าที่เลขสองหลักหน่วยนะคะ มาดูงวดที่สามนะคะ ได้สามสี่ห้าออกหกหกห้าเข้าที่เลขห้าหลักหน่วยนะคะ อ่ะ มาเริ่มชนตั้งแต่งวดที่สี่นะคะ สูตรแรกเดินมาก่อนสามงวดเนาะ แล้วมาเข้า ชนกันที่งวดที่สี่นะคะ แล้วก็มีบางงวดที่ชนไม่ชนด้วยนะคะ อ่ะ มาดูงวดที่สี่นะคะ ได้หนึ่งกับสองชนกันนะคะ ออกเก้าหกสองเข้าที่เลขสองหลักหน่วยนะคะ มาดูงวดที่ห้านะคะ ได้สามสี่ห้า สามสี่หก ชนที่สามกับสี่นะคะ ออกศูนย์สี่สี่ เข้าที่เลขสี่ตัวเดียวนะคะ มาดูงวดที่หกนะคะ ได้หนึ่งกับสอง งวดนี้มาสามตัวเลย มาสองตัวเลยนะคะ มาเบิ้ลเนาะ ออกสองสองหนึ่งนะคะ มาดูงวดที่เจ็ดนะคะ ได้สามสี่ห้า สูตรแรกนะคะ สูตรที่สองได้สามสี่หก ชนที่สามกับสี่นะคะ มาทั้งสองตัวเลยนะคะ ออกแปดสี่สามเนาะ เข้าทั้งหลักสิบหลักหน่วยนะคะ มาดูงวดที่แปดนะคะ ได้หนึ่งสองสาม สูตรที่สองได้สามสี่หก ออก แปดหกสามนะคะ ชนที่เลขสามหลักหน่วยนะคะ มาดูงวดที่เก้านะคะ งวดที่เก้าสูตรแรกได้แปด ได้เจ็ดแปดเก้านะคะ สูตรที่สองได้เก้าศูนย์สองออกสองศูนย์เก้านะคะ ชนที่เลขเก้าเนาะ สูตรนี้มาสามตัวเลยนะคะ สูตรที่สอง เข้าที่หลักหน่วยนะคะ เลขเก้าออกสองศูนย์เก้า มาดูงวดที่สิบนะคะ ได้หกเจ็ดแปด สูตรที่สองได้เก้าศูนย์สอง สูตรนี้ไม่ชนนะคะ มาสิบหน่วยนะคะ ออก เจ็ดเจ็ดเก้า อันนี้แอดละไว้นะคะ ไม่ชนเนาะ มาดูงวดที่สิบนะคะ งวดที่สิบเอ็ดเนาะ ชนที่ห้ากับเจ็ดนะคะ แต่งวดนี้มาหลักร้อยนะคะ มีงวดเดียวที่ชนกันแล้วมาหลักร้อยนะคะ ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ มาดูงวดที่สิบสองนะคะ งวดที่สิบสองก็ไม่ชนนะคะ มา อันนี้มาหลักหน่วยหลักสิบนะคะ สูตรนี้มาหลักร้อยนะคะ ออกสามเจ็ดเจ็ด อ่ะ ถ้าไม่ชนเนาะ ถ้าสูตรนี้ไม่ชนนะคะ มาหลัก สิบหน่วย อันนี้ สิบ ร้อย หน่วย อ่ะ มาดูงวดที่สิบสามนะคะ งวดที่สิบสามชนที่สี่กับห้า ออกแปดเก้าสี่นะคะ เข้าที่เลขสี่หลักหน่วยนะคะ มาดูงวดที่สิบสี่นะคะ ชนที่หกตัวเดียวนะคะ ก็มานะคะ ออกห้าหกสาม เข้าที่เลขหกหลักสิบนะคะ สองสูตรนี้มันชอบมาหลักสิบหลักหน่วยนะคะ โดยเฉพาะสูตรที่สองนะคะ ชอบมาหลักสิบ เพราะฉะนั้นแอดก็จะจับคู่ให้เป็นหลักสิบนะคะ ถ้าไม่ชนแอดจับคู่ให้เลยนะคะ ถ้าจับคู่ก็จะได้ ห้าเก้า ห้าศูนย์ แล้วก็ ห้าหนึ่งนะคะ เห็นไหม หกเก้า หกศูนย์ แล้วก็หกหนึ่งนะคะ แล้วก็ แปดเก้า แปดศูนย์ แล้วก็แปดหนึ่ง หนึ่งไม่มาหลักหน่วยนะคะ แต่ว่ามาหลักสิบได้ เพราะฉะนั้นแอดตัดไปก่อนนะคะ ก็จะเหลือแค่หกชุด สูตรสองสูตรนี้สามารถเปลี่ยนกันได้นะคะ มาหลักสิบหลักหน่วย ก็ต้องกลับด้วยนะคะ ถ้ากลับก็สิบสองชุดเนาะ แต่ว่าตัวเด่นแอดก็บอกแล้วว่ามัน มันน่าจะเป็นเลขแปดนะ แปดกับห้านะคะ แต่หลักหน่วยมันเด่นที่เลขเก้ากับเลขศูนย์นะคะ มันก็มาตรงพอดี แอดก็เลยลองจับคู่ให้นะคะ ใครมีแต้มก็ ลองลองจับคู่ชนดูแล้วก็เอาตัดด้วยแต้มนะคะ ส่วนแต้มแอดยังไม่คงที่นะคะ บนเดี๋ยวแอดลองหาสูตรแต้มบน ถ้ามีดีๆ เดี๋ยวแอดจะบอกนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแอดย่อให้ดูนะคะ เห็นไหม ได้แล้วเนาะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ